พามาดูรถแทรกเตอร์ครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็น L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ครับ รถจดทะเบียนปี หกหก ครับคันนี้ อุปกรณ์ สาม ชิ้นราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน ครับ ถ้าอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังก็อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ครับผม ราคาก็ยังต่อรองได้นะครับลูกค้า มาดูสภาพใบมีดกันครับ ก็เหลือเยอะครับผม ดันมานิดเดียวนะครับ เต็มๆแล้วครับ ก็แค่สีถลอกนะครับ ธรรมดา สีคานสีอะไรก็ ยังไม่ถลอกนะครับ ยังไม่สมบุกสมบันครับ นี่ครับ ตามภาษารถไถ สองร้อยหกสิบสาม ชั่วโมงนะครับ รถคันนี้ อาจจะฝุ่นหน่อยครับ เพราะว่าหน้าหนาวนะครับ ลมพัดทั้งวันครับ เบาะนุ่มครับตัวนี้ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับ เกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ ยางเต็มสี่เส้นครับ ไม่ต้องห่วงครับ มาร์กเดิม ไม่เคยถอดล้อ ไม่เคยถอดเปลี่ยนซีลทั้งนั้น ท้ายสวยครับ ตัวนี้แขนหลังก็เป็นก้ามปูนะครับ รุ่นใหม่นะครับ สำหรับ L สามสองหนึ่งแปด เอส พี รถปีเดียวก็ประมาณนี้แหละครับ รถ เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ กล่องเครื่องมือก็ จะมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น power outlet นะครับ มีที่วางแก้วน้ำ ตรงนี้ก็ยก ใส่สลักใส่ประแจเลื่อนอะไรล่ะครับ ต่างๆเราเนาะ ผานหลังเป็นผานห้าครับ ตัวนี้ สองสองห้า Heavy นะครับ ก็คือผานห้าสำหรับ L สามสอง นะครับ โครงมันจะ ยาวไม่เท่าพวก สองสองห้า E Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นสั้นพอดีล้อรถนะครับ ด้ามจับขึ้นสองฝั่งครับ เบาะนุ่มนะครับ มาดูอีกฝั่งก็ นี่นะครับ มาร์กเดิมทั้งคัน ของ ออกจากศูนย์เลยนะครับ รับประกันคุณภาพครับคันนี้ นะถ้าสองชิ้น สามแสนสาม นะครับ สามชิ้น สามแสนหกหมื่นห้าพัน คูโบต้า แอล สี่สิบ เอส พี ครับ ตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ รถปีหกเจ็ด สภาพใหม่มากครับ ราคาปกติ ห้าแสนสอง นะครับ ห้าแสนสองหมื่น เอาไป ห้าแสนหนึ่งหมื่น แล้วกันครับ ตัวนี้ ครับ ราคาฉลอง ปีใหม่ครับ รถ สภาพนางฟ้าครับคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าชั่วโมงนะครับ รถปีหกเจ็ดครับคันนี้ ผานหลังเป็นผานตาช้างนะครับ ไถมานิดเดียว ด้านหลังก็ สวยๆ มาร์กเดิมทั้งคันนะครับ กล่องเครื่องมือ ครับตัว เอส พี จะเป็นกล่องเครื่องมือใหญ่นะครับ แล้วก็มี ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ power outlet นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ที่วางแก้วน้ำ อย่างอื่นก็ไม่มีที่ติครับ รอยน็อตต่างๆ แล้วก็มีโรตารี่นะครับ ถ้าไม่เอาโรตารี่ก็ตัดออก สามหมื่น นะครับ อ่ะ ตัวนี้ ถ้าไม่เอาโรตารี่ สี่แสนแปดหมื่น ครับ สภาพใหม่เลยครับ ตัวต่อมาจะเป็น แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกห้า ครับ อุปกรณ์ สามชิ้น ใบดันหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ตัวนี้ราคา ห้าแสน แปดหมื่น บาทครับ ใบดันหน้าก็ ตัวนี้ก็ ดันมานิดหน่อยครับ นี่ นี่แหละครับ ผมก็เอามาดัน หน้าร้านนะครับ ถม ถมหลุมครับ เวลาลูกค้าเลี้ยวเข้าร้าน อ่า ดูสภาพยางครับ หัวน็อตประมาณนี้นะครับ รถปีหกห้าครับคันนี้ ใช้งานเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ ผานหลังเป็นผาน สองสี่หก เอฟ Heavy Plus ครับ ตัวพิมพ์นิยมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของตาช้างนะครับ จากศูนย์คูโบต้า ตัวนี้จะไถดีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนลูกปืนบ่อยนะครับ ครับ ลูกค้าจะนิยม ผานตัวนี้มากกว่านะครับ ปัจจุบัน ท้าย แห้งๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับ รุ่น เอส พี เหมือนกันแหละครับ กล่องเครื่องมือ มีช่องจ่ายไฟ มีที่วางแก้วน้ำ ตัวนี้ ใส่สปริงซิ่งมานะครับ เวลาสตาร์ทจะเดินหอบนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆเครื่อง คูโบต้า แซด ที นะครับ เดินหอบ แรงครับ ดุดันตัวนี้ ห้าแสนแปด ครับ ต่อมาก็จะเป็นรถตักนะครับ รถตัก L สี่เจ็ด เอส พี ครับ ดูตักก็นี่เลยครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิก เกียร์ shuttle นะครับ L สี่เจ็ด ยางหน้าก็ พอประมาณนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ ลูกค้าชอบก็เปลี่ยนให้ฟรีครับคู่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่ง ยางหลังใช้ได้อีกอยู่ครับ ของโอตานี่นะครับ ยางหลัง ท้ายก็ แห้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้งานบนบกนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันครับ สำหรับ L สี่เจ็ด เอส พี นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ หนึ่งคู่ครับผม เดิมๆเลยนะครับ ก็จะมี เทรลเลอร์ ขึ้น รถ ขุดคูโบต้านะครับ ประมาณนี้ รถแมคโครเล็ก อยู่ สามหมื่นหกพัน บาทครับตัวนี้ อันนี้เป็นพ่วงนะครับ เทรลเลอร์ กระบะนะครับอยู่ สามหมื่นแปดพัน ครับ เปิดเปิดข้างได้นะครับเปิดข้างเปิดหลังนะครับ เอาไว้ขนไม้ขนฟืน ขนข้าวแล้วแต่สะดวกเลย เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวก็มีนะครับผม ขึ้น ดี ซี เจ็ดสิบ ก็กว้าง สองเมตรยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับ ถ้าตัวสเปคนี้ก็ สี่หมื่นนะครับผม <coughs> สี่หมื่นนะครับ ข้างในก็จะเป็นผานแล้วก็โรตารี่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์รถไถเดินตามครับ ไถเดินตามก็ รบกวนลูกค้าดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้อยู่ โรตารี่ ซี เอ็ม ที ครับร้านเราก็ ขายเป็นเงินสดเงินผ่อนได้นะครับตอนนี้ เริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน ไปจนถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รับเองก็มีส่วนลดนะครับ ตัวละ สองพัน สามพัน นะครับก็ลดได้ครับช่วงนี้ โปรโมชั่นปีใหม่นะครับ มารับเองนะครับผมไม่ได้รวมส่งนะครับตัวนี้ถ้ารวมส่งก็ราคาปกตินะครับ โรตารี่สโตล่าก็มีนะครับสโตล่าเมตรแปดอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ครับ มารับเองมีส่วนลด สองพัน บาทนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับ ผาน ซี เอ็ม ที ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะมี ใบห้านะครับ ผานยี่สิบสี่ใบห้าห้าใบ ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับตัวนี้เป็นใบโบลอนนะครับ ป้องของ ซี เอ็ม ที แท้ๆเลยนะครับ สดผ่อนได้นะครับลูกค้าภาคอีสานนะครับ ไฟแนนซ์เรารองรับอยู่ภาคอีสาน ต้องขออภัยลูกค้าภาคอื่นก่อนนะครับ ใบ หกใบก็มีนะครับ ผานสองสี่หกก็มี ถ้าบัวสิบอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับถ้าบัวสิบเอ็ดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ครับผมก็แพงขึ้น สามพัน ครับ ผ่านห้าก็ สต็อกไว้ให้ลูกค้านะครับมีทั้งสีส้มสีแดงนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกดูเอา ครับ รับเองก็มีส่วนลดนะครับลูกค้า นะครับลดไปตัวละพันนะครับ สำหรับผาน ซี เอ็ม ที ฝั่งนี้จะเป็นผานบุกเบิกครับ ผานสามใบยี่สิบสี่นะครับ ก็จะแถม ประแจนะครับ มาตั้งหาง ทุกตัวนะครับ แถมทุกตัว ก็ โรตารี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ โรตารี่ ซี เอ็ม ที ครับ มีเมตรหกเมตรแปดนะครับตอนนี้ เมตรหกก็หัวเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่ อ่ามี เครื่องมือแถมมาให้นะครับของ ซี เอ็ม ที นะครับ ฝาหลังยกได้สูงครับยกได้เก้าสิบองศานะครับ อ่ะก็แล้วแต่การตั้งสลักปิ้นเรานะครับ นี่ครับหนานะครับ ใช้เหล็กหนา โซ่เบอร์ร้อยนะครับตัวนี้ โซ่เบอร์ร้อย สกีหนา นะครับ ดูครับความหนา ครับเหล็ก ตัวนี้ไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับ ของ ซี เอ็ม ที คอก็หนาครับอย่างหนาเลยครับ ประกันปีหนึ่งนะครับ ประกันหนึ่งปีมีสลักสามตัวให้นะครับ แล้วก็ ยอยปั่น พิเศษเลยนะครับใบปั่นเขาจะเป็น เหล็กโบลอนนะครับเหล็กโบลอนก็คือ นี่นะครับเหมือน ผานของ ซี เอ็ม ที นะครับ อ่ะ เบาแรงรถครับ ราคาเมตรหกอยู่ที่ห้าหมื่นเก้านะครับราคาเมตรแปดอยู่ที่หกหมื่นสาม รับเองตอนนี้นะครับโปรโมชั่นปีใหม่ก็มีส่วนลด อ่า สองพันบาทนะครับ เมตรแปดจะเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ โซ่เบอร์ร้อยยี่สิบ มีประแจมีอะไรแถมมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพลาปั่น ประมาณนี้นะครับสำหรับผานแล้วก็โรตารี่ ซี เอ็ม ที ครับ ผานยกล่อง ใบยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ หมื่นหกพันนะครับ ใบยี่สิบสี่ราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพันนะครับ อ่าสำหรับผานยกล่องรับเองมีส่วนลด ห้าร้อยบาทนะครับผม ฝั่งนั้นจะเป็น ล้อกันจมนะครับ ล้อกันจมก็มีของคูโบต้ายันมาครับผมเอาเริ่มจากคูโบต้าก่อนแล้วกันนะครับ คูโบต้า แอล สามสี่ แอล สามหก แอล สี่ศูนย์ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับสำหรับล้อกันจม แอล ห้าสิบ นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ ถ้าเป็นไม้พายนะครับ นี่ไม้พายอย่างนี้ ก็ หมื่นสามพัน ครับ ไม้พายก็คือมันจะเป็นกากบาทเนาะ แล้วก็มันเลื่อนได้ครับ เลื่อนได้อีกสอง สอง สองจุดนะครับ ไม่ต้องหาไม้มาวินนะครับ ตัวนี้จบในตัวเองเลยนะครับ ราคาก็อาจจะสูงหน่อย แต่ก็ต่อรองได้นะครับ นิดหน่อยครับ ลูกค้ามารับเองก็ลดให้อีกห้าร้อยครับ สำหรับล้อไม้ไผ่ ฝั่งนี้จะเป็นล้อยันมาครับผม ยันมาสามห้าก็มีนะครับ ยันมาสามห้า ตัวนี้ของโรงงานเงานะครับ นี่ครับ ตาเงาอยู่คู่ละหมื่นครับ ของโรงงานเงานะครับ ตัวนี้ยันมาสามเก้า คู่ละเก้าพันห้านะครับ ตัวนี้คู่ละหมื่นครับ ยันมาสี่เก้าห้าหนึ่งล้อยันมาจะแพงกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้พายของ แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก นะครับ มีซ้ายมีขวานะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สินค้าในร้านนะครับ ก็ร้านเราขายเป็นทั้งแทรกเตอร์ แล้วก็รถไถเดินตามรถย่ำนานะครับ ร้านสมคิดการค้าตั้งอยู่ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ร้านอยู่ติดถนนขอนแก่นพลทองนะครับ เส้นยางตลาดบ้านบ่อครับ เส้นนี้เลยนะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ อ่า ลูกค้าสนใจอยากโอนจองก็มัดจำได้นะครับผม อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ เข้าบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับ ร้านเรามีหน้าร้านนะครับ สนใจมาชมได้เลยครับ สวัสดีครับ